ครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูบุญมาหัวข้อแรนดอมนะคะสารจากจักรวาลนะคะซึ่งเป็นพลังงานรวมนะคะที่ไม่เจาะจงพลังงานใดพลังงานหนึ่งนะคะแต่ครูบุญก็จะเช็คพลังงานนะคะว่าสารจากจักรวาลนี้นะคะต้องการสื่อสารถึงใครนะคะไพ่กระโดดออกมาเลยนะคะไพ่เดอะซันเป็นพลังงานที่ดีมากนะคะเป็นพลังงานของคนที่ อยู่ในกลุ่มที่ยกระดับจิตนะคะพัฒนาจิตพัฒนาพลังงานยกระดับพลังงานนะคะเดอะซันนี้เป็นพลังงานที่ค่อนข้างเป็นแสงสว่างมีความสุขความสดใส มีความเบิกบานใจนะคะเป็นพลังงานของคนที่อาจจะ เดินทางบ่อยในช่วงนี้นะคะขี้เล่นสนุกสนานนะคะ hyper เป็นคน alert นะคะพลังงานนี้ พลังงานดีมากค่ะเช้านี้ หกเหรียญกลุ่มพลังงานของผู้ให้นะคะหกเหรียญก็คือคุณอาจจะทำงานอะไรเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์การสอนไร้โค้ชการแบ่งปันการช่วยเหลือบางคนก็ทำงานการกุศลไปเลยนะคะหกเหรียญนี้ เป็นผู้ให้ที่แท้ทรูกับ <coughs> ขออภัยนะคะกำลังตั้งใจนะคะทำสิ่งที่รักทำสิ่งที่ชอบอยู่นะคะพลังงานหลัก ทำทุกอย่างด้วยความใจเย็นนะคะรักในสิ่งที่ทำไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะแรนดอมนี้หกไม้ เป็นพลังงานของคนที่น่าจะประสบความสำเร็จแล้วในด้านใดด้านหนึ่งของชีวิตนะคะไม่ว่าจะการงานการเงินนะคะเป็นกลุ่มที่ชีวิตคุณกว่าที่จะประสบความสำเร็จไม่ง่ายเลยคุณผ่านอะไรมาเยอะมากนะคะแรนดอมนี้ยิ่งเจ็ดดาบมาด้วยเนี่ยแน่นอนว่า ในช่วงนี้สำหรับบางคนนะคะอาจจะกำลังลังเลสงสัยว่าตัวเองจะต้องทำอะไรนะคะจะมีสองพลังงานหนึ่งพลังงานของคนที่อยู่ในจุดที่ รู้แล้วนะคะว่าชีวิตตัวเองทำต้องทำอะไรนะคะเกิดมาเพื่ออะไรมีความสุขกับอะไรประสบความสำเร็จดีกับอีกพลังงานหนึ่งยังไม่มั่นใจว่าตัวเองจะต้องทำอะไรนะคะความสำเร็จคืออะไรความสุขคืออะไรนะคะเจ็ดดาบนี้ชัดเจนมากอยู่กึ่งกลางนะคะอยู่กึ่งกลางระหว่าง ไพ่นี้กับไพ่นี้นะคะ บางคนก็คือรอคอยรอคอยความสำเร็จนะคะอยากให้สิ่งที่ทำเนี่ยมันประสบความสำเร็จนะคะค่อนข้างมีความหวังมากๆกับสิ่งที่ทำอยู่ในตอนนี้นะคะสำหรับใครที่แบบ สับสนลังเลกับเส้นทางชีวิตนะคะครูบุญพึ่งออกนะคะอีบุ๊กซึ่งครูบุญทำมาเรื่อยๆแล้วนะคะในเรื่องของเนื้อหาครูบุญเปิดให้จองนะคะอย่างจริงจังแล้วก็จะให้เฉพาะคนจับจองไม่ได้ทำมาวางขายเพราะว่ามันเป็นองค์ความรู้พิเศษมากระดับจักรวาลนะคะองค์ความรู้ระดับจิตวิญญาณที่ไม่มีใครสามารถตอบคุณได้ ครูบุญเปิดให้จองนะคะ ราคาจองเพียง สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท ซึ่งเนื้อหาเบื้องต้นจะบอกว่าคุณเกิดมาทำไม เป้าหมายชีวิตคืออะไรนะคะ จิตวิญญาณคุณคืออะไร การค้นหาตัวตนนะคะ คร่าวๆ แต่มีเนื้อหาเยอะมากนะคะ องค์ความรู้แบบหาไม่ได้ที่ไหนครูบุญการันตีเลยนะคะ เพราะว่าเป็นองค์ความรู้จากเบื้องบนที่ส่งมาให้ครูบุญ ขอขยายเจ็ดดาบ ขอขยายเจ็ดดาบค่ะ The Moon เนี่ย คุณกำลังสงสัยลังเลใจไม่มั่นใจในเส้นทางชีวิตนะคะ เส้นทางใดเส้นทางหนึ่งนะคะ ที่คุณเนี่ยไม่แน่ใจนะคะว่าจะเอาอย่างไรกับเส้นทางนี้นะคะ อยู่ในความรู้สึกเหมือน อ่าหมอกมันบังตาคุณอยู่หรือเส้นผมบังภูเขานั่นเอง พลังงานที่เด่นคนวันอาทิตย์ธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ราศีมีนวันจันทร์ ราศีสิงห์ธาตุลมกุมตุลมิถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ก็มีทุกธาตุเลยนะคะ แรนดอมนี้ก็เน้นในเรื่องของพลังงาน Strength นะคะ คุณเป็นกลุ่มพลังงานของคนที่ค่อนข้างมีพลังมี power นะคะสำหรับบางคนอาจจะอยู่ในจุดที่กำลังทำภารกิจทางจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ เข้าสู่เส้นทางนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเนี่ยหน้าไพ่ก็เป็นพลังงานครูบุญเองนะคะ Strength เป็นพลังงานคนที่มีภารกิจทางจิตวิญญาณมาแบบระดับโลกนะคะ ไม่ได้แบบมีภารกิจเล็กๆน้อยๆนะคะ แรนดอมราบางคนก็คือทำภารกิจนี้อยู่แล้วนะคะกำลังทำจักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรคะ จักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรกับแรนดอมนี้ จักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรหนึ่งดาบความชัดเจน การตัดสินใจ การเลือกเส้นทางกับชีวิต ห้าไม้ ชัดเจนมาก จักรวาลสื่อสารกับคุณว่าอะไรที่คุณสงสัย ไม่มั่นใจ ลังเลใจ ตัดสินใจไม่ได้ สิ่งที่จะทำให้พวกเธอสามารถตัดสินใจปัญหาชีวิตได้หนึ่ง การหาคนที่เขามีความรู้นะคะ ในด้านที่คุณสงสัยจริงๆ เพราะห้าไม้ครูบุญคือ การแชร์ความคิดเห็น การขอความคิดเห็น การปรึกษานะคะ หนึ่งดาบก็คือการตัดสินใจชัดเจนมาก เธอไม่รู้จะเอาอย่างไรกับชีวิต เธอจงไปหาคนที่สามารถช่วยเธอตัดสินใจได้ ช่วยเธอเคลียร์เส้นทางชีวิตได้ แล้วเธอจะได้รับคำตอบกับชีวิตนะคะ นี่คือสิ่งที่จักรวาลสื่อสารกับคุณ เนี่ยสามเหรียญการหาผู้ช่วยนะคะครูบาอาจารย์เพื่อนร่วมทางในเส้นทางของภารกิจจิตวิญญาณนะคะสามเหรียญมันชัดเจนมากว่า ต้องมีคนนะคะมีคนนำทางมีคนช่วยเหลือมีคนแบ่งปันมีครูบาอาจารย์นะคะที่มาชี้แนะเธอ จักรวาลต้องการสื่อสารอะไรนะคะเรนดอมนี้คุณน่าจะมีสิ่งที่ต้องแบกรับมากมายสิบไม้การแบกรับปัญหาหน้าที่การแบกรับความรับผิดชอบของตัวเอง จะมีนะคะจักรวาลบอกคุณว่าจะมีคนมาช่วยเหลือจะมีคนมาช่วยแบ่งเบาปัญหาภาระหรือความหนักเหนื่อยใจนะคะอาจจะไม่ได้หมายถึงทางกายภาพแต่คือการที่เขามาช่วยปลดล็อก นะคะในเรื่องของความคิดของคุณ เนี่ยหกถ้วย จักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรคะจักรวาลอยากจะสื่อสารอะไร ห้าถ้วย ออกจากความผิดหวังเสียใจนะคะบางสิ่งจบไปแล้วก็ต้องปล่อยไป บางสิ่งที่คุณไม่สามารถยื้อรั้งมันได้ต้องปล่อยไปนะคะอดีตที่เคยผิดหวังอดีตที่เคยไม่สมหวัง The Emperor จักรวาลต้องการสื่อสารว่าอยากให้คุณกลับมามีพลัง power ในตัวเองอีกครั้งหนึ่ง คุณเป็นคนมี power นะคะไพ่ The Emperor คุณมี power มีพลังอำนาจในตัวเองสูงสุด แต่ตัวคุณยัง จมอยู่กับความเสียใจอยู่กับอดีตยังไม่ลุกขึ้นมาอยู่กับปัจจุบัน จักรวาลจึงอยากให้คุณเนี่ยถ้าคุณทำมันไม่ได้ด้วยตัวเองนะคะก็ไปหาพลังงานคนที่เขาเป็น The Emperor คนที่เขาค่อนข้างมีพลังมีอำนาจมี power ในตัวเองคนคนนี้เขาจะสามารถให้พลังนะให้พลังคุณได้สิ่งที่จักรวาลสื่อสารเนี่ยเด็กถือถ้วย คนคนนี้เขาอาจจะดูเด็กกว่าคุณนะคะไม่ว่าจะ อาจจะวัยเด็กไปเลยจริงๆนะคะหรือเขาจะมีความเป็นเด็กมีความน่ารักความสดใสบุคลิกภายนอกเขาอาจจะดูเด็กแต่พลังภายในเขาคือ The Emperor คนคนนี้คือคนที่สามารถช่วยเหลือ support คุณได้สามเหรียญ คนที่สามารถแบ่งเบานะคะแบ่งเบาภาระทางใจของคุณได้สิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกให้เข้าไปหานะคะไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครก็ตามตัวคุณจะต้องเข้าไปหาเขานะคะ ห้าเหรียญเนี่ยพลังงานคนที่โดดเดี่ยวเหงาเศร้า อารมณ์ deep down มากๆนะคะบางคนก็คือมีปัญหาในเรื่องของการเงินชัดเจนมากๆห้าเหรียญนี้มีภาระที่ต้องแบกรับมีความรับผิดชอบ จักรวาลสื่อสารว่าใครก็ตามที่จักรวาลส่งเข้ามาให้คุณในช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะในฐานะใดๆก็ตาม อย่าปล่อยผ่าน Judgment คือไพ่จักรวาล confirm ชัดเจนมากในสิ่งที่ครูบุญพูด เขาอาจจะมีความเป็นเด็กกว่าคุณนะคะทำให้คุณมองข้ามนะคะมองข้าม ว่าอ๋อเขาเป็นเด็กเขาเด็กกว่าเขาจะ ช่วยเหลืออะไรคุณได้ไหมหรือเขาจะ มีความรู้มีประสบการณ์อะไร กว่าคุณไหมนะคะซึ่งจักรวาลบอกคุณว่าอย่าตัดสินคนที่ภายนอกนะคะเขาอาจจะเด็กก็จริงนะคะแต่ภายในเขาไม่เด็กนะคะคนคนนี้ เนี่ย High Priestess นำทาง ตามเสียงเรียกภายในนำทาง sense Intuition random นี้ครูบุญมั่นใจว่าพวกคุณมี sense นะคะ อ่านไพ่ได้ดูดวงได้ทำนายชะตาได้หรือมีเสียงเรียกภายในส่วนตัว จักรวาลบอกคุณให้เดินตามเสียงเรียกภายในให้เดินตาม sense สัญชาตญาณครูบุญบอกด้วยนะคะในหนังสืออีบุ๊กครูบุญว่า sense สัญชาตญาณ intuition คืออะไร ครูบุญแบบ ใช้ศัพท์ที่ชัดเจนมากในการอธิบายเรื่องยากๆนะคะ นี่แหละคือความเชี่ยวชาญของครูบุญก็คือทำเรื่องยากให้มันง่ายนะคะ sense จะนำพาคุณไปสู่ความสุขไพ่ The Empress มาพร้อมกับ The Emperor sense จะนำพาคุณไปสู่ความสุขทางใจ sense จะนำพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์จากภายใน sense จะนำพาคุณเติมเต็มตัวเองได้จากภายใน The Empress คือพลังงานของหยินที่เขาสามารถเติมเต็มตัวเองได้ในทุกเรื่อง เขาเติมเต็มความสุขของตัวเองมาจากภายในและส่งออกสู่ภายนอก พลังงานของความล้นเหลือพลังงานของความไม่ขาดแคลนพลังงานนี้จะสามารถดึงดูดได้ทุกสิ่ง สิ่งที่จักรวาลบอกก็คือจะต้องยอม ยอมสูญเสียห้าถ้วยยอมสูญเสียบางสิ่งนะที่คุณพยายามรักษาไว้ซึ่งสิ่งสิ่งนี้มันอาจเป็นเพียงสิ่งมายาภายนอกแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะคุณตามเสียงเรียกภายในที่มันเป็นเสียงเรียกจริงๆมันจะนำพาคุณไปสู่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความเติมเต็มในชีวิตความมั่งคั่งมั่งมีทั้งภายในและภายนอกเสียงภายในนะคะจะดึงดูดเสียงภายนอกเด็กถือดาบความดื้อรั้นความเอาแต่ใจความเป็นเด็กสิ่งที่จักรวาลบอกคุณนะคะช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์อย่าเอาแต่ใจอย่าดื้อรั้นเด็กถือเหรียญความโชคดีในเรื่องของการเงิน ราชินีเหรียญก็ความมั่งคั่งมั่นคงร่ำรวยเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จากภายในมีความอุดมสมบูรณ์เติมเต็มมีความสุขได้จากภายในความอุดมสมบูรณ์ภายนอกคุณก็ย้ำเสมอนะคะราชินีเหรียญคือคนที่มีพลังงานธาตุดินในตัวเองไม่ว่าจะเป็นธาตุอะไรก็ตามเขาจะดึงดูดทุกสิ่งเข้าสู่ชีวิตของตัวเองโดยเฉพาะความมั่งคั่งมั่นคงและร่ำรวย จากภายนอกแต่คุณจะต้องยอมนะคะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ นี่คือสัจธรรมความจริงนะคะ ไม่มีใครได้สิ่งที่ดี โดยที่เขาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยนะคะ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอก จักรวาลจะนำความโชคดีมาสู่ชีวิตคุณอย่างแน่นอนเมื่อไหร่ที่คุณกล้านะคะ กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง จักรวาลจะส่งคนมา support คุณในทางใดทางหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะการงานการเงินความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ในที่นี้ไม่ใช่เฉพาะความรัก แต่หมายถึงเพื่อนร่วมทางในเรื่องของจิตวิญญาณ จักรวาลอยากสื่อสารอะไร ผีเสื้อคือการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ไกแดนนี่คือคำแนะนำนะคะ บางคนที่สามารถอ่านไพ่ได้ ดูดวงได้นะคะ มีไพ่ก็สามารถหาคำแนะนำจากไพ่ยิปซีได้นะคะ ไกแดนโดยเฉพาะใครที่ได้ไพ่ยิปซีครูบุญค่ะ ต่อนะคะ โดยเฉพาะใครที่มีไพ่ยิปซีครูบุญนะคะ ครูบุญบอกเลยว่าน้องนะคะ น้องซันเนี่ยเขาไม่ใช่แค่ไพ่ ไม่ใช่แค่กระดาษ ถ้าเรานะคะ เชื่อมพลังงานนะคะ ทำใจให้เป็นสมาธิ ทำจิตให้เป็นสมาธิ เป็นพลังงานหนึ่งเดียวกับไพ่นะคะ แล้วก็เชื่อนะคะ เชื่อพลังงานไพ่ เชื่อน้องนะคะ ไม่ต่อต้านพลังงาน เขาจะสามารถไขนะคะ ไขปัญหาในใจของคุณได้นะคะ แต่ต้องไม่ต่อต้านนะคะ ไม่ใช้ตรรกะ ไม่ใช้สมองจนเกินไปนะคะ ใช้เซนส์สัญชาตญาณนำทาง Healing การเยียวยา สิ่งที่จักรวาลบอกคุณว่าสิ่งนี้จะนำพาการเยียวยามาสู่ชีวิตคุณ โดยเฉพาะใครที่ใช้ไพ่นะคะ ใช้ไพ่ยิปซีนำทาง ครูบุญบอกเลยว่าเขาสามารถเยียวยาใจได้นะคะ เขาสามารถ เขาเหมือนเพื่อนนะคะ ไพ่ยิปซีเนี่ย เหมือนเพื่อนคนนึงนะคะ ที่บางเรื่องบางราวเนี่ย เราไม่สามารถพูดหรือบอกใครได้ เขาจะเหมือนคนอีกคนหนึ่งที่เขารู้จิตรู้ใจเรานะคะ ครูบุญบอกเลย นี่คือความมหัศจรรย์ของไพ่ยิปซี โดยเฉพาะไพ่ยิปซีครูบุญนะคะ และถ้าใครนะคะแบบชีวิตไม่รู้จะซ้ายจะขวาจริงๆนะคะ เนี่ยเขามงกฎครูบุญนะคะ เปิดคอร์สนะคะ ตอนนี้คอร์สพิเศษเพื่อสิ่งนี้เลย การปลดล็อกนะคะ การปลดล็อกใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เพราะปัญหาใจมนุษย์ร้อยแปดพันเก้า มีสองคอร์สนะคะ คอร์สหนึ่งเนี่ย แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท ได้อะไรบ้าง ครูบุญพา coaching ส่วนตัวเลย เจ็ด ชั่วโมงนะคะ เจ็ด วันนะคะ วันละหนึ่งชั่วโมง ซึ่ง เจ็ด วันนี้ครูบุญการันตีว่าความคิดคุณเปลี่ยนนะคะ เมื่อความคิดคุณเปลี่ยนชีวิตคุณเปลี่ยนอย่างแน่นอน ครูบุญแถมคอร์สเรียนไพ่ยิปซีออนไลน์ให้ ราคาปกติ สองพัน พร้อมกับไพ่ยิปซีราคาปกติก็ สองพัน กว่าบาท เท่ากับว่าจ่ายค่าคอร์สนี้เพียงราคา สี่พัน นะคะ ซึ่ง สี่พัน ลองหารนะคะ ลองหาร เจ็ด วัน เจ็ด ชั่วโมงเนี่ย ตกวันละไม่กี่ร้อยนะคะ ซึ่งราคานี้แลกกับชีวิตความสุขทั้งชีวิตมันคุ้มค่ามากๆ ไม่ว่าจะจ่ายเงินเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าสามารถปลดล็อกความทุกข์ ปลดล็อกชีวิตตัวเองได้ มันคุ้มค่ามาก เพราะครูบุญเคยอยู่จุดนี้นะคะ ที่อยากจะเอาเงินไปแลกนะคะ แลกการปลดล็อกกับชีวิตจิตวิญญาณนะคะ ครูบุญเข้าใจความรู้สึกคุณมากๆ ไม่ว่าจะทางโลกทางธรรมนะคะ เพราะครูบุญเนี่ย เรียนรู้เจ็บเองมาแล้วนะคะ แล้วก็อีกคอร์สหนึ่ง สามสิบ ชั่วโมง คอร์สนี้พิเศษอย่างไรนะคะ ครูบุญสอนไพ่ยิปซีสดๆให้นะคะ ไม่ว่าจะความหมายทั่วไป อ่านเยียวยา อ่าน ค่ะ สามารถต่อยอดเป็นอาชีพมหัศจรรย์ได้ในอนาคตนะคะ สามสิบ ชั่วโมง ครูบุญสอนทั้งการโคชชิ่ง นั่งสมาธินะคะ ปรับพลังงาน ปรับพื้นฐาน ปรับจักระภายในนะคะ เพราะศักยภาพภายในของเราทั้งหมด ครูบุญบอกเลยว่าอยู่ในตัวของเราทั้งหมด แต่น้อยคนจะรู้นะคะ และน้อยคนที่จะเข้าถึงและได้ปลดล็อกจริงๆนะคะ สำหรับคอร์สนี้ สามสิบ ชั่วโมงแถมนะคะ อันนี้เป็นแถมพิเศษก็คือครูบุญจะบอกการต่อยอดออนไลน์ให้นะคะ ที่เป็นอาชีพมหัศจรรย์ คุณสามารถเอาไปหาเงินได้ทั้งชีวิตนะ ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใคร ไม่ต้องไปกินเงินเดือนใครนะคะ ครูบุญบอกเลยจากประสบการณ์ตรงคุ้มค่าคุ้มราคา ได้ไพ่ยิปซีด้วยนะคะ หนึ่งสำรับ ได้คอร์สเรียนจิตวิญญาณนะคะ ค่ะ คอร์สนี้นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครูบุญรับประกันว่าคุ้มค่านะ เกินค่าครู ถ้าวันหนึ่งนะคะ คุณหาเงินได้แบบเงิน ถ้าวันหนึ่งนะคะ เราจับเงินแสนหรือหารายได้เงินแสนได้ด้วยตนเองนะคะ ด้วยอาชีพมหัศจรรย์ ทั้งทางโลกทางธรรมนะ มีความสุขเป็นตัวของตัวเอง บอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆกับค่าครูเพียงในราคานี้นะคะ และการสอนของครูบุญเนี่ย สอนลึกระดับจิตวิญญาณนะคะ ไม่ใช่ครูอ่านไพ่สอนไพ่แบบทั่วไปนะคะ สามารถ ทำได้จริงทั้งทฤษฎีและปฏิบัตินะคะ ที่ครูบุญเนี่ยสอนเน้นๆนะคะ โคชชิ่งเน้นๆเลย ซึ่งราคานี้ครูบุญก็บอกเลยว่าในอนาคตมีการปรับอย่างแน่นอนนะคะ เพราะมันเป็นคุณค่ามหาศาลนะคะ สิ่งที่ครูบุญให้ผู้เรียนไปนะคะ เป็นราคาที่ถูกมากนะคะ ถ้าเทียบกับท้องตลาดในสิ่งที่คุณได้นะคะ จากคอร์สคอร์สนี้นะคะ ครูบุญรับแค่หนึ่งคนเท่านั้น ไม่ว่าจะเจ็ดวันนะคะ หรือ สามสิบ ชั่วโมงนะคะ รับหนึ่งคน คอร์สละหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ ถ้า โรงเรียนเกินโควต้าก็จะเป็นเดือนหน้าเลยนะที่ครูบุญจะสอน ครูบุญให้สิทธิ์เลือกวันเรียนได้นะคะ โค้ชสามสิบชั่วโมงนี้นะคะ เรียนอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวครูบุญทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะคะ ยังไม่จบนะคะ ครูบุญแนะนำคอร์สนะคะ ยังไม่จบ ยังไม่จบ จักรวาลอยากจะสื่อสารอะไร จักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ A blessing on your health นะคะ นี่คือพรนะคะ พรที่จะทำให้คุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะคะ สิ่งที่จักรวาลบอกคุณนะคะ แต่แน่นอนว่าสิ่งดีๆมันไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ จากการที่เราแบบไม่ทำอะไรเลย ไม่ลงทุนอะไรเลยนะคะ ซึ่งบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ไม่ต้องลงทุนนะคะ แม้ว่าเราจะไม่ต้องลงทุนทางเงิน เราก็ต้องลงทุนทางเวลา แม้แต่การมานั่งฟังครูบุญเนี่ย ทุกท่านคิดว่าลงทุนไหมนะคะ อย่างน้อยๆคุณก็ต้องลงทุนในเรื่องของเน็ตนะคะ Wi-Fi นะคะ เสียค่าเน็ตนะคะ มาฟังช่องครูบุญ เสียเวลานะคะ มารับชมรับฟังครูบุญนะคะ ดังนั้นไม่มีอะไรไม่ต้องลงทุนนะคะ แต่ถ้าการลงทุนเนี่ยมันทำให้เราคุ้มค่านะคะ ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น มันคู่ควรนะคะ ที่จะลงทุนมากๆ พอในการค้นหาและเชื่อใจนะคะ สิ่งที่จักรวาลมอบให้คุณก็คืออะไรที่คุณค้นหาอยู่ คุณจะได้รับคำตอบและให้เชื่อใจนะคะ เชื่อในคำตอบนี้ที่ได้รับนะคะ การที่จะเข้าสู่เส้นทางจิตวิญญาณเนี่ย ใช้เหตุใช้ผลใช้ตรรกะไม่ได้นะคะ ต้องเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจ เชื่ออย่างที่ใครๆเขาบอกว่าอย่าเชื่อแบบงมงายนั่นแหละนะคะ เราเชื่อแล้วเราได้ เราเชื่อแล้วเรามีความสุข ดังนั้นเราควรเชื่อนะคะ อย่าฟังเสียงภายนอกมากนะคะ โดยเฉพาะเสียงภายนอกที่เขาไม่ได้สนใจใส่ใจในเรื่องของจิตวิญญาณเลยนะคะ เขาไม่ได้แบบ อ่า รู้เลยว่า เขายังไม่ตื่น เอาไว้ง่ายๆเขายังไม่ตื่นนะคะ ถ้าฟังครูบุญมาขนาดนี้แปลว่าคุณกำลังเข้าสู่เส้นทางของการที่จะตื่นรู้ในอนาคตนะคะ เป็นเส้นทางของดอกบัวที่จะโผล่พ้นน้ำนะคะ คนที่ ครูบุญสอนแบบ อ่า สอนเหมือนครูสอนนะคะ เราลองนึกภาพดอกบัวนะคะ ดอกบัวที่เขาอยู่ใต้โคลนตม เขาก็จะรู้สึกว่าโคลนตมนั้นมันสวยงามจังเลยนะคะ ก็โดนปูหอยกุ้งจิกกัดบ้างนะคะ เราก็รู้สึกว่า อ้าว มันธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติ มันสวยงาม มันเป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อไหร่ที่บัวโผล่พ้นน้ำออกมา เขาได้เห็นอากาศ ความบริสุทธิ์ของอากาศนะคะ ได้เห็นธรรมชาติ ได้เห็นโลกกว้าง เขาจะรู้เลยว่า มันช่างแตกต่างกันจริงๆนะคะ ในตอนที่อยู่ใต้โคลนตมกับตอนที่โผล่พ้นน้ำ บัวที่โผล่พ้นน้ำก็จะมองนะคะ มองบัวที่อยู่ใต้โคลนตมอีกอย่าง ส่วนบัวที่อยู่ใต้โคลนตมเขามองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ เขาคิดว่าโคลนตมนั้นคือสิ่งที่สวยงามแล้วนะคะ เขาคิดว่าโคลนตมนั้นมันเหมาะกับตัวเองแล้วนะคะ นี่คือความแตกต่าง เนี่ยที่ครูบุญพูดนะคะ A blessing of the air อากาศนะคะ air ก็คืออากาศ อากาศที่สดชื่นนะคะ หลังจากนี้นะคะ สิ่งที่จักรวาลบอกคุณ คุณจะได้รับอากาศที่บริสุทธิ์มากนะคะ ความชาย ความสดใสของชีวิตจะเกิดขึ้นนะคะ และสุดท้ายนี่คือพรจากจักรวาล พรจากโลกใบนี้ที่คุณจะได้รับนะไพ่ที่ออกมา ไพ่ราชินีเหรียญ ไพ่ The Empress คือความอุดมสมบูรณ์ในทุกสิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากนี้นะคะ ท่านใดเข้ามารับชมแล้วนะคะ ได้รับพลังงานดีๆไปอย่าลืม กดถูกใจและกดติดตามให้กับช่องนี้ของครูบุญด้วยค่ะ